เข้าสู่บ้านสอ
ภารกิจนี้ภารกิจ
ภารกิจนี้นะคะป้าแตน
แจ้งป้าง แจ้งเกิด
สีนะคะถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ
เข้าไปโรงเรียนกัน
เราอยู่ข้างไหนเราก็จะเห็น โอ้
คุณนู่นหญิงไทยเสื้อสีชมพู
นิตยา มาแล้วนะคะนิตยา ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
เหลืองจ้าสวัสดีจ้า ถึงแล้วนะคะ ที่หอย่า
สองค่ะ
สองหอใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
สองอย่างนะ
ไปเดี๋ยวหนูปิดประตูลงรถให้ ให้แนนวนส่ง
อันนี้เนี่ย
นี่นะคะ เออ ไปแล้วนะคะจริง
ค่ะก็ ลุงพลป้าแตนค่ะก็มารับขนม ค่ะด้วยการสนับสนุนของ FC มาให้
ค่ะ
เด็กกำลัง เรียน มีบางส่วนกำลังเรียนค่ะที่ก็เราไปดูมาชมนะคะ
ห้องเรียนถ่ายได้
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้
ไปเอาให้ถ่ายเลย
ไม่เป็น
เอาดิไปให้เข้าไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ จะมามอบขนมให้เด็กๆครับผม
ขนมให้เด็ก
อ่ะ
ค่ะ
ได้ครับยินดีครับผม เอาตรงไหนดีครับน้อง
อืม
ข้างหน้าไหมแสงจะเข้ามาทางนี้
อืม
เด็กพอดีเด็กกำลังเรียน
อ๋อจะไปชมเด็กๆด้วยไหมครับจะให้
อืม
ไม่เป็นไรค่ะมามอบให้คุณครูก็
เด็กๆเป็นตัวแทนรับด้วยเลยก็ได้ อ๋อครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นแบบ อ่ะ ลูกดอกนี่ มาพอ
อืม
อันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเป็นตัวแทนของนักเรียนช่วยรับขนมครับนะ
อืม
นักเรียนไปรับขนม
อืม
สองท่านครับผมเอาตรงนี้ได้ไหม
ไปนี่ ได้ค่ะ
ครับแสงเข้าทางนี้พอดี
ได้ค่ะ
ไปย่า
ครับผม ฮะ ครับ ครับนี่ครับผมท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ฝั่งนั้นเลยนะครับเด็กๆเป็นคนรักครับเดี๋ยวพอจะอยู่ด้านหน้า
ทีนี้
เด็กรับลูก
มันน่ารักลูกเอามือเปิดในโลกเอามองก้อนในโลก <laughs> เอาละตอนนี้
อ้าว
ครับผมเอาละอุ้มมา ครับ เข้าเลยนะครับ ครับผม
นี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ไหม
ค่ะ
ครับผมครับ
นี่ค่ะท่านผอ.โรงเรียนนะคะ
ทางโรงเรียนบ้านสรศรีขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่มามอบขนมให้กับเด็กๆนักเรียนของเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อฝากความไปหาคุณลุงพลหาคุณป้าด้วยนะครับ
อ่า
ได้ค่ะของงานของยานะคะยาอาชีพเป็นตัวแทนของลุงพลป้าแตนและก็
อ่า
ครับ
ยูทูบนะคะแล้วก็ FC ค่ะที่มามอบขนมให้โรงเรียนมื้อนี้ค่ะก็บ่ได้แจ้งผอ.ก่อนนะคะก็ขอโทษด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม <laughs> เซอร์ไพรส์เกือบพอยัง
ค่ะเซอร์ไพรส์นะคะ
พอไปประชุมเพิ่งมาได้นี่โชคดีถ้ามันช้าเร็วกันเนี่ยจะไม่ได้เจอกันขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราลูกของเราครับ
มอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบพระคุณครับผมครับ
ก็โรงเรียนก็จะมีเท่านี้นะคะที่ มีโรงเรียน
ดูกิจการทำไหม
อ่า
ค่ะ
อ่า
อยากจะดูกิจการไหมจะพาชม
อ่า
ครับ
ไปไหมคะ
เอาไว้แน่
ครับที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ร่วม
วันนี้ค่ะผอ.ก็จะพาไปชมกิจกรรมนะคะ
ให้เราครับผม
อ่า
ที่เรา
ครับผม ฮะ
ทำผ้าป่านะคะเราผอ.
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะเราก็จะมา
ครับผม
ไปไป
ชมนะคะผอ.
ครับ
จะพาชมค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะน่ารัก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ช่วงปี
มากเลยค่ะ
ท่านผอ.
ที่แล้วครับผม
ไป
ค่ะ
เราเอาใกล้ๆของเราห้องเรียนตรงนี้ก่อนก็ได้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะ ไป
ค่ะ
เราตามผอ.ไปห้องเรียนนี้ก่อนนะคะ อืม
ชมนะคะชมนะ
นี่ค่ะ
ครับผมอันนี้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อห้องเรียนคอมพิวเตอร์
อันนี้
ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ซื้อ
ขออนุญาตครับเด็กๆครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เด็กๆสวัสดีครับนายก
สวัสดีค่ะเออ เอาโอ้
ครับอันนี้จะเป็นเด็กๆชั้นป .1 กับชั้นป .2 ของเราจะเรียนควบกันเพราะว่าด้วยจำนวนเครื่องที่มีจำกัดเราได้เครื่องมารวมทั้งหมดตอนนี้10
อืม
เครื่อง
โอ
เริ่มจากตอนที่เราจัดงานพระป่าเมื่อวันที่
้ ค่ะ
13 กุมภาพันธ์นะครับทีนี้ก็ได้มาแล้วก็มาเปิดเป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์เล็กๆให้กับ
ค่ะค่ะ อืม อืม
เด็กๆเราได้เรียนแล้วก็มีการปรับปรุงทาสีห้องอะไรต่างๆซึ่งห้องนี้มันเป็นห้องเก่าซึ่งนั่นก็ได้งบจากการทำบุญพระป่านั้นนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันไหมครับผมอยากจะโชว์ห้องอนุบาลครับตัวนี้ครับ
ค่ะ ไงเป็นไงครับได้ของเล่นใหม่แล้ว
ครับ
อืม หน้านี้ก็ โอ้ นี่ค่ะ
ครับผม
ผอ.ก็พาเรามาดูอาคารนะคะ FC อืม
พอดีภาคเรียนนี้เราก็ได้คุณครูมาใหม่หนึ่งท่านเป็นคุณครูที่เป็นเอกปฐมวัยโดยตรง
อือหือ โอ้
ครับสำหรับนักเรียนอนุบาลครับผม
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูจุฬาภรณ์หรือว่าคุณครูจุครับผม
อ๋อ
ครับผมครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวใช่ไหมครับ
อ๋อ
นะคะ
ครับ
นะคะ
เข้าแถวเลย
มานี่
อ๋อ
มาเลือก อยู่ตรงมาทางนี้กันลูกมา
มานี่ก่อน
เดี๋ยว
มาค่ะมาค่ะ
อนุบาลก็จะประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
เราก็จะ
มาค่ะมาตรงนี้เร็ว
บ้านเด็กเล็กนะคะสิ
ครับผม
อืม
น้องๆอนุบาลนะคะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
อืม
พนมมือเด็กๆพนมมือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองครับ
สวัสดีค่
สวั
สวัสดี
สด
ะ
ค่ะ
ีค่ะ
ดีครับ
น่ารักมากๆเลย
ครับผม
น่ารักเออ
โบกมือหน่อยเร็วโบกมือหน่อย
ส่วนภายในก็ทาสีด้วยใช่ไหม
ครับ ครับทาสีอาคารนี้มาใหม่ครับเนี่ยอาจารย์ก็เป็นคนคุณครูเป็นคนเพ้นเองนะครับวาดรูปเอง้
โอ
ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ในห้องน้ำส่วนห้องน้ำนี้ก็จะ สร้าง
อืม
ทำความสะอาดล้างดีให้เด็กๆคือไม่ให้เด็กๆเขาที่ต้องออกไปอยู่ข้างนอกเขาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดของเขาได้เลยนี่ก็
อ๋อ
สร้างให้เด็กๆเขาใหม่ครับอันนี้ก็จากที่เราได้รับงบประมาณมา
อืม อ่างล้างอ่างก็ทำเตี้ยเตี้ย
อันนี้
<laughs> เหมือนเด็ก
อนุบาล 2เพิ่งมาจากศูนย์เด็กครับ
<laughs> อ๋อ
เพิ่งเข้ามาใหม่อันนี้อนุบาล 2ครับครับผม
เออ
อนุบาลสอง
พอก็จะได้ลูกเยอะสักหน่อย
<laughs>
ครับผม
อ๋อนี่นะคะคือ
ครับอันนี้ก็ติดตั้งทาสีใหม่ทำติดตั้งไฟพวกนี้ใหม่เมื่อก่อนจะเป็นเฉพาะอาคาร
อืม
ก็มีแต่ตัวอาคารภาษาบ้านๆกับอาคารที่ดอกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
ไม่มี ที่เพิ่มอะไรแล้วเราก็
อ๋อ
ซื้ออุปกรณ์การ ที่มันเป็นเครื่องสำหรับพัฒนาการเด็กอนุบาลเพิ่มให้กับคุณครู
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ก็พอดีกับได้คุณครูใหม่มาก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยครับอันนี้ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะนี่ค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ อ่ะนี่นะคะสิ โอ้โฮ
ครับสัมภาษณ์คุณครูไหม
บ้านเด็กเล็ก
นะ
<chuckles>
สัมภาษณ์คุณครูไหมครับ
โอ้โฮ
ครับครับผม
อ๋อ
ครับ
อันนี้นะคะโอ้โฮ <chuckles>
ครับเอาขนมมาฝากแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่นะคะ ผลงานของลุงนะคะผอโรงเรียนค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
<chuckles>
รู้สึกยังไงบ้างหรือว่าคิดอยากทำอีกไหมหรือว่ายังไงประมาณนี้
อ๋อ
อือ
นะคะ
ครับผม
ฮึ
อ๋อก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณและขอบคุณอีกยังไงก็คำนี้ต้องทิ้งไม่ได้จริงๆว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยให้คือลำพังโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เล็กธรรมดานะครับเป็นขนาดเล็กพิเศษนะครับคือเด็กต่ำกว่า60นะครับเขาจะเรียกว่าจัดว่าเป็นเล็กพิเศษเลยครับเพราะฉะนั้นการได้มาซึ่งงบประมาณก็เขาก็จะให้โดยทั่วๆไปของราชการเนี่ยนะครับคือตามรายหัวเมื่อจำนวนเด็กน้อย
<chuckles> อืมอืม อืม ค่ะ อาเออ
งบมันก็มี
น้อย
น้อยตามมาด้วยครับ
ค่ะค่ะ
การที่เราได้ รับความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีในการจัดผ้าป่าให้มันก็จะทำให้เรามีเงินก้อนหนึ่งมาพัฒนาโรงเรียนของเราให้ดีขึ้นจากที่เมื่อก่อน
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านคงจะเคยเห็นภาพ
ค่ะ
ของโรงเรียนของเรา ตอนนี้ก็ช่วยให้โรงเรียนเราพัฒนาขึ้นได้ดีขึ้นเยอะเลยครับผมฮะตอนนี้ในส่วนของส่วนตัวของผมก็กำลังจะเร่งให้เด็กๆของเราเนี่ยครับในเรื่องของดนตรีนะครับกำลังจะพัฒนาในเรื่องดนตรีให้มันเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนให้ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับก็มีเครื่องดนตรีส่วนตัวก็เอามาให้เด็กๆเขาเล่นก็ยัง ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่อยากจะสนับสนุนตรงนี้ได้ก็เราก็ยังจะขอรับการสนับสนุนได้อยู่นะครับถ้าหากผู้ใหญ่ใจดีอยากจะสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับโรงเรียน
ใช่ ใช่
เล็กๆแห่งนี้ซึ่ง
มองไปตรงนู้นตรงนี้มันก็มีจุดด้อยหมดเนาะเออ <laughs>
ครับผมครับ คือเขาไม่มีผู้อำนวยการมาสักประมาณเกือบ2 ปีครับพอได้ผมได้มาอยู่ที่นี่ก็มาเห็นส่วนนั้นส่วนนี้ที่นั่นก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละครับเป็นคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอกราบเรียนเลยว่ามันไม่สามารถที่จะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ดำเนินการได้ถ้าหาก มันไม่มีปัจจัย
ใช่
ครับ
อา
มันนี่ครับเรื่องของเงินมันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยในเรื่องของการ
ค่ะ
ดำเนินกิจการอะไรต่างๆครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องได้ใช้ปัจจัยทั้งสิ้นครับผม
ค่ะ
อันนี้ต้องขอขอบพระคุณแล้วเราก็ยังมีโครงการที่ยังจะต้องพัฒนาต่อๆไปอยู่ต่อไปครับผมอันนี้สิ่งที่ก็คงยัง
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าที่จะขอณเวลานี้ขอให้เราได้ทำสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันนี้ให้เห็นได้ชัดเจนซะก่อน
อะฮะ ค่ะ ค่ะ ก่อนใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะถึงจะ กล้าที่จะว่าขอนำเสนอกับ ผู้ใหญ่ใจดีต่างๆนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ
นี่นะคะที่นี่ก็ยัง
นะ ถ้าคณะเรามาเร็วกว่านี้อาจจะไม่ได้เจอกัน
ขาด การขาดแคลนอีกเยอะนะคะ FC ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ นะถ้าเรามีผ้าป่าปีหน้าเราก็จะให้ผู้ใหญ่ใจดี ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ